สวัสดีครับผมแทนคุณว่านไทยนะครับช่วงนี้ก็โทรไม่ค่อยติดนะครับหลายคนนี่บ่นเลยนะฮะ ช่วงนี้นะครับผมได้เดินทางมาที่จังหวัดนครพนมอีกครั้งนะครับตามที่ตั้งหวังไว้ นะครับ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าหลายคน โทรหาผมติดยากนะครับบางคนก็บอกว่าทักข้อความไปแล้วก็ไม่อ่านนะครับ สำหรับไม้แย่ๆชุดสองแปดศูนย์นะครับที่ลง คลิปล่าสุด ยังมีหลายคนถามหาอยู่นะครับบางคนผมยังไม่ได้ตอบ บางคนก็โทรมาผมก็ยังไม่ได้รับนะครับวันนี้ผมนะครับได้เดินทางกลับแล้วนะครับนี่มาลงคลิปเก็บตกให้ให้ชมกันนะครับ เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ผม ได้มาบนบานศาลกล่าวนะครับใน สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ หรืออาจจะไม่ถึงนะครับ อยู่ประมาณสามเดือนที่แล้วนะครับ ก็ได้มากราบพญาศรีสัตตนาคราชนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็ได้ตั้งจิตตั้งใจ นะครับว่าอยากจะ ได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนานั่นก็คือบ้าน นะครับ บ้านหลังนี้มีมูลค่า รวมๆแล้วเกือบถึงสองล้าน นะครับ แต่ก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าจะได้นะครับโครงการก็อนุมัติและเรียบร้อย นะครับวันนี้ผมได้เดินทางมาจังหวัดนครพนมนะครับเพื่อมาแก้บนนะครับ ผมตั้งสัจจะวาจาว่าหากผมประสบความสำเร็จจะมากราบ ท่านอีกครั้งนะครับกราบไหว้ท่านอีกครั้งนะครับวันนี้ผมและครอบครัวนะครับก็ได้เดินทางมานะครับแล้วก็ได้มา กราบไหว้ท่านนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ผมได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแทนคุณว่านไทยนะครับทุกคนนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับทั้งหน้าที่การงานการเงินโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้าหานะครับขอให้ท่านประทานพรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้ท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ เดินทางกลับมาแล้วนะครับแต่คลิปนี้ยังไม่ได้ลงเมื่อคืนนะครับเนื่องจากโรงแรม Wi-Fi ไม่มีนะครับที่พักเต็มนะครับแต่ก็ยังดิ้นรนมานะครับมาหาโรงแรมข้างหน้านะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าวันหยุดเนี่ย มันเป็นวันหยุดยาวด้วยนะฮะ โรงแรมเนี่ยโทรไปที่ไหนก็เต็มหมดเลยนะครับแม้กระทั่งเรือสำราญที่จะนั่งทานข้าวเนี่ยจริงๆอยากมาลองทานข้าวบนเรือสักครั้ง เรือก็ตรงกับวันหยุดหยุดอีกนะครับคุณผู้ชมมาไม่ถูกวันนะครับแต่ก็ตั้งจิตตั้งใจมาแล้วแหละนะครับว่าอยากจะมากราบท่านแก้บนท่านนะครับตามที่ได้ตั้งหวังไว้ที่ได้พูดวาจาเอ่ยออกไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ผมอยากบอกว่าสิ่งใดก็ตามนะครับที่เราศรัทธาและนับถือนะครับเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านั้นนะครับมักจะนำพา ปาฏิหาริย์นะครับต่างๆนานา เข้ามาในชีวิตนะครับอย่างเช่นตัวผมแทนคุณว่านไทย นะครับ เรื่องเหล่านี้ผมเชื่อว่ามีอยู่จริงนะครับคุณผู้ชม นะฮะผมสัมผัสและรู้สึกได้รับรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับไม่งั้นนะครับ ผมไม่มายืนถึงจุดนี้นะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ว่านมงคลนะครับ และก็เรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับองค์ปู่องค์ย่านะครับ คลิปเก่าๆก็จะเห็นผมไปที่วังนาคีนะครับ คำชะโนดนะครับ ก็ไปถวายต้นว่านนะครับในปีนี้ ก็มาบนไว้ที่ นครพนมนะครับก็สำเร็จรุ่ร่วง ตามประสงค์ที่ตัวเอง ได้บนบานและศาลกล่าว ก็ประสบความสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้นะครับก็เดินทางมานะครับองค์ปู่องค์ย่านะครับ อันนี้เป็นความสวยสดงดงามนะครับขององค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับ พญานาคเจ็ดเศียรนะครับมีความสง่างดงามนะครับตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับมองไปรอบๆก็จะเห็น วิวทิวทัศน์นะครับทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน นั่นก็คือประเทศลาวนะครับ บรรยากาศนะครับคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นะฮะ ในช่วงวันหยุดนะครับ แต่แปลกโรงแรมเต็มทุกจุดนะครับเพราะว่าเขามีงานวัน วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในช่วงวันจันทร์นะครับนั่นก็คือวันนี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปเก่าของเมื่อวานนะครับคุณผู้ชมนะฮะหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะพูดผิดหรือเปล่านะครับ อ่ะนั่นก็พาชมบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ ใครนะครับที่ เชื่อมั่นในสิ่งใดนะครับ ศรัทธาในสิ่งใดก็ตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่นนะครับแล้วก็กลับไปลุยงานนะครับ ให้เต็มที่นะครับท่านจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ตั้งหวังไว้นะครับทุกปัญหามีทางออกนะครับ เมื่อเกิดปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขนะครับใช้สติและปัญญา นะครับไตร่ตรองและและ พิจารณานะครับให้ถี่ถ้วน นะครับ ผมแทนคุณวันไทยนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีโชคลาภเงินทองเข้าหานะครับ เป็น ที่รัก ขอให้ช่องของผมเป็นที่รักของใครหลายๆคนนะครับนะฮะคลิปนี้ปลื้มปิติตื้นตันใจมากนะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel ผมในคุณวันไทยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ